อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากจะพามารับประทานที่ Tora Sushi สาขาราชพฤกษ์ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูทานหอยที่ดีที่สุดแห่งปี เราบินไปญี่ปุ่นไม่ได้ แต่หอยบินมาหาเราได้ เพราะเรื่องหอยต้องไว้ใจ Tora Sushi เริ่มกันตั้งแต่มาคากิ หอยนางรม แต่ละตัวมีใบรับรองความสดสะอาด มิรุไง หอยงวงช้าง โฮตาเตะ หอยเชลล์ฮอกกิไง หอยปีกนก ซึบุไง หอยสัง อากาไง หอยแครง ไทราไง หอยจอบ ไม่รอช้าตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมารับประทานอาหารญี่ปุ่น Tora Sushi เขามีสองสาขาราชพฤกษ์กับบางนาตราด แต่วันนี้หรีดอยู่ที่สาขาราชพฤกษ์วันนี้หรีดอยู่กับ ซี อี โอ Tora Sushi คุณนุกูลเอี้ยวสถิตวงศ์ตุ๋ยจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณหรีดครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตุ๋ยขานี่เต็มโต๊ะไปหมดเลย ร้านซูชิทำไมมันมีแต่หอยจ้ะตุ๋ยจ๋า
วันนี้เนี่ยครับเป็นช่วงฤดูที่ดีที่สุดในการทานหอยประเภทต่างๆของญี่ปุ่นนะฮะหอยที่อยู่ใน
อืม
Tora Sushi นะครับบินตรงมาจากญี่ปุ่นแล้วเราก็มาลงที่ตู้นะฮะความเย็นของน้ำเก้าองศาเพราะฉะนั้นหอยจะไม่เครียดอยู่อย่างมีความสุขก่อนจะถึงมือทุกท่านนะฮะ
เทศกาลนี้ฤดูนี้ต้องรับประทานหอยค่ะหอยที่หนึ่ง
หอยที่เรียกว่ามาคากินะฮะหรือว่าหอยนางรมมาจากเซนไดจะแตกต่างจากที่อื่นๆนะครับหนึ่งก็คือมีแบรนด์นะฮะหอยจะอวบอิ่มนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จะได้ความเค็มจากน้ำทะเลจะเห็นรสชาติที่แตกต่างพอดีเลย
สดจากทะเลไปหอยที่สองจ้ะ
ใช่ละไงคือหอยจอบส่วนที่อร่อยที่สุดก็คือตรงส่วนเอ็นที่เราเห็นเป็นก้อนๆนะฮะจะกรอบเด้งนะครับสั่งหนึ่งตัวอาจจะทำได้สองอย่างสามอย่างแล้วแต่เลยนะฮะครับ
อืม ค่ะ อ่าไปอีกหนึ่งหอยสิจ๊ะ
อันนี้เราเรียกว่าซูบุไงนะฮะหอยสังถ้าเกิดทำไม่เป็นมันจะแข็งกระด้างมากเลยนะฮะตัวซูบุไงมีเมือกนิดๆจะได้รสชาติที่แท้จริงและความเค็มของน้ำทะเลนึกถึงที่นู่นแน่นอนแล้ว
ค่ะ อืม อืม อ๋อนี่คือหอยสังซูบุไงต้องมาแล้วนะจ๊ะอีกหนึ่งหอยอันนี้เลิศเลย
ครับ อากาไงนะฮะหอยแครงนะครับไซส์ขนาดนี้ครับเป็นหอยที่เหมาะที่สุดนะครับในการรับประทานกรุบกรอบแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวอีกแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ทำเป็นซูชิก็ได้แล้วก็จิ้มกับวาซาบิดองนะฮะหรือว่าเป็นซาซิมิก็จิ้มกับวาซาบิดองนี่อร่อยมากครับ
ค่ะ ค่ะ ซูชิก็อร่อย
อร่อยมากครับ
อร่อยจริงจังถึงสวรรค์เลยไปอันนี้ละจ๊ะ
อันนี้ก็คือโฮตาเตะนะฮะตัวเอ็นเนี่ยจะหนานุ่ม
อืม
กรอบและหวานนะฮะตัวเครื่องในก็มาทำอิโซยากิก็คือกินกับน้ำซุปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อมาอีกหนึ่งหอยสิจ๊ะ
อันนี้เราเรียกว่าฮอกกิไงหอยปีกนกมาถึงปุ๊บทำเป็นซาซิมิหรือซูชินี่อร่อยมากนะฮะ
ค่ะ แร่เดียวนั้นมาถึงโต๊ะคุณเลยหอยสุดท้ายจ้า
มิลูไงหอยงวงช้างนะฮะขั้นตอนในการทำคือต้องเอาไปลวกก่อนแล้วก็ลอกออกมา
อืม โอ
ลวกสุกก็ไม่อร่อยดิบก็ไม่อร่อยลวกพอดีพอดีเนื้อจะเด้งนะฮะผมอยากให้ลองมาทานดูนะฮะ
้ นี่ทุกอย่างมีเทคนิคหมด
ครับ Tora Sushi ของเรานะครับเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องหอยนะฮะสำหรับคนที่ดูรายการอร่อยเลิศกับคุณหรีด Tora Sushi ทั้งสองสาขาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับหอยตรงนี้นะฮะ
เรื่องหอยไว้ใจเราหรีดจึงขอการันตี Tora Sushi ทั้งสองสาขาเป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Tora Sushi สาขาราชพฤกษ์ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ผ่านวงเวียนพระรามห้ามา แปดร้อย เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือติดกับธนาสิริปิ่นเกล้าราชพฤกษ์ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Tora Sushi สาขาราชพฤกษ์คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ